อันนี้จะมาแนะนำไม้ที่ใช้ในรถนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ เริ่มด้วย ไม้ฝาข้างครับ เป็นไม้อัด ธรรมดาทาสีขาว ความหนาก็ประมาณ ครึ่งเซน นี่ครับไม้อัด ไม้ฝาข้างนะครับ ที่ใช้ทำ ทำตัวนี้นะครับ ก็ตัดอยู่ที่เราว่าเราจะใช้ ต้องการช่องหน้าต่าง แค่ไหนเราก็เจาะตามนั้น อันนี้ผมเป็นส่วนห้องน้ำด้วย ก็เลยปิด ปิดโซนนี้ไปเลยไม่ต้องไม่ไม่ต้องการให้ใคร เหมือนกับมองเห็นนะครับ เป็นโซนครัวโซนห้องน้ำที่เหลือก็เจาะ เจาะช่อง แล้วก็ ตัวนี้เป็น ยางหุ้มขอบโต๊ะนะครับก็คือเอาไว้เอามาปิดเก็บงาน ก็นิ่มใช้ได้ ขอบหน้าต่างก็จะใส่ตัวนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ใส่เหมือนกันเพราะว่า ชนบ่อย นี่ครับก็คือเก็บ เป็น soft soft touch หน่อย แล้วก็จะเป็นไม้เพดาน ตัวนี้จะเป็นไม้ไม้ลิ้นอันนี้คือ มันใช้ไม่ได้ เนี่ยนะครับเป็นไม้บ้านเก่า จะมีลิ้น หาซื้อได้ตามร้านไม้เก่านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้โครงสนนะครับ ก็ ยาวประมาณสองเมตรครึ่ง สองเมตรห้าสิบ มัดละสิบอันนะครับหาซื้อได้ตามร้าน ไทยวัสดุหรือเมกะโฮมก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมลองเอามาใช้เป็น ไม้ทุเรียน ผิวไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเป็นไม้โครงสนจะออกเนื้อสีขาวๆ ไม้สนจ้อยนะครับ ที่ซื้อมามัดละห้าร้อย อันนี้คือเป็นไม้ลิ้นไม้มีลิ้นไม้เก่า อันนี้เราแค่ถ้าสมมุติจะ service ไฟก็ ถอดตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยไขน็อต ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ดึงออกมาไม่มีลิ้นก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนไฟได้ ปนกันระหว่างไม้ไม้เก่าไม้เก่านะครับ กับไม้ใหม่ ต่อมาก็จะเป็นไม้ ตัวนี้ไว้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นไม้อัดเหมือนกัน หนาเซนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นไม้สน แผ่นใหญ่นะครับที่เอาไว้ทำพื้นเฟอร์นิเจอร์นะครับ พื้น พื้นพื้นโต๊ะนะครับ แล้วก็ทำเตียงด้วยเนื่องจากมีความหนาเยอะ เป็นแผ่นอยู่ อันนี้เหลือเป็นส่วนที่เหลือจากการทำเตียง นี่ครับก็มาทำเป็น มาตัดเป็น โต๊ะครัวนะครับแล้วก็ ตัวนี้ นี่ก็เหลือนะครับแผ่นใหญ่อยู่ ใส่เป็นตัวเตียงที่เป็นตัวลิงก์นะครับที่ดึงเข้าดึงออก ส่วนตัวนี้ก็เป็นหน้าต่าง หน้าต่างบ้านเก่านะครับ ก่อนใช้ก็ แปรงทองเหลืองล้าง แล้วก็กระดาษทรายขัดนิดนึงครับ แต่ลวดลายพวกนี้คือจะเก็บไว้หมดเพราะมันมัน มันมีเรียกว่าอะไรนะมีมีสตอรี่ของมัน แล้วก็เคลือบเงาธรรมดาเคลือบเงาสองสามชั้นอยู่ สีก็ใช้ของ ที โอ เอ พวกสีขาว สีทาภายนอกอะไรพวกนี้นะครับสีขาวสีน้ำ ส่วนนี้ก็เป็นเคลือบเงาของ ที โอ เอ เหมือนกันครับ ใช้ง่าย อุปกรณ์คร่าวๆนะครับก็ มีเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับแล้วก็ สว่าน สว่านมือนะครับ ใช้ช่วยได้เยอะ อันนี้ก็สว่านไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้เป็นสว่านชาร์จนะ ก็มีค้อน ก็ไขควง จะมีเลื่อยไม้บ้าง ก็มีตัว ซิลิโคนนะครับใช้หมดเลย ดำ ซิลิโคนขาวแล้วก็ซิลิโคนใสนะครับแล้วแล้วแต่งาน ตัวนี้ ถ้ามีก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นปากกา ปากกาจับงานนะครับ อุปกรณ์ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับพวกไขควงอะไรพวกนี้ ก็มีนี่ตัวหนึ่งคือ ตัวเป็นไม้วัดระดับ ทำให้งานเรามีมาตรฐานมากขึ้น และอันนั้นก็คือข้างบนนะครับ ก็เป็นช่องแอร์เดิมของรถนะครับซึ่งเหลือไว้ สองช่อง ซึ่งก็เย็นเย็นมากเลยครับสองช่องเลยนะครับ ส่วนตะแกรงอันนั้นก็คือเป็นตัวตะกร้าล้างปลานะครับซึ่งตัด มันก็ใช้ไม้ ทำขอบ นี่นะครับเป็น เป็นตัวนี้ คือตัดออกแล้วก็ ให้พอดีกับช่อง อันนี้ระบบน้ำนะครับ ก็มีถัง สิบลิตรหนึ่งใบ ที่จริงมีมีสำรองเปล่าๆอีกใบหนึ่งเอาไว้ตักน้ำนะครับ ก็คือใช้เป็นตัวนี้นะครับฝักบัว ฝักบัวที่ชาร์จไฟได้นะครับ แค่หยดลงไป นี้ก็มา ดี ไอ วาย หน่อยก็คือ อันนี้เป็นท่อเดิมของมันแล้วก็เราก็มาต่อ เข้า อันนี้เป็นชุดปิดเปิดแบบเผื่อ เพราะมีก๊อกฝักบัวอีกตัวหนึ่งก็คือมาเสียบเสียบเข้าได้เลย นี่ครับอันนี้ท่อย่นก็คือใส่ไว้กันใส่ยางพับนะครับ นี่นะครับก็คือต่อ อันนี้ ดี ไอ วาย เฉยๆครับ ต่อเพื่อจะใช้ ใช้ล้างของด้วยแล้วก็อาบน้ำได้ด้วยในตัว เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วกัน อันนี้ก็ ตัวนี้มันจะมีสวิตช์เปิด เรากด นี่นะครับ ถ้าเราปิด มันก็หยุดทำงานนะครับ มันคล้ายๆมี pressure เหมือนกัน แต่ต้องหาตัวรัดใส่รัดรัดสายยางแน่นๆหน่อย เพราะว่าเคยหลุดแล้วนะครับ คือแบบแรงแรงดันมันก็มีพอประมาณ กดอีกทีหนึ่งก็น้ำก็จะเบาลง กดอีกทีนึงก็หยุด ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวระบายนะครับ ยังไม่ได้ต่อ ต่อเป็นก๊อกไว้ ก็จะมีถังเล็กๆอีกใบหนึ่งเอาไว้เก็บน้ำเสีย ก็จะประมาณนี้ยังไม่ได้เก็บสายให้เรียบร้อยเท่าไหร่ ส่วนห้องน้ำวันนี้ก็ใช้เฉพาะกลางคืนนะครับ เท่าที่ลองลองลองไปใช้ดูก็คือ มันไม่สะดวกที่จะใช้แบบตอนคืนมาเปิดออก ก็คือจะเปิดแล้วก็เอาออกมาไว้เลยนะครับ นี่ก็คือทำเป็นตีนตุ๊กแกนะครับส่วนอันนี้เป็นขวดเอาไว้หลับชำระนะครับ ก็คือซื้อมา ใช้ได้ดี ขวดนิ่ม เอาไว้ เอาไว้ล้างชำระ แทนสายชำระนะอันนี้จะติดเป็นแม่เหล็ก ก็จะตั้งไว้อย่างนี้เลย ก็ใช้สะดวกอยู่ ลองใช้หมดทุกคนแล้ว ก็โอเค กลางคืนกลางคืนก็ลุกมาเข้าห้องน้ำประมาณนี้อันนี้จะเป็นงบวัสดุที่ใช้ทำรถนะครับ อันนี้ค่อยๆทยอยซื้อนะครับ นี่เป็นงบอุปกรณ์ทั้งหมด ยังไม่รวมพวก น็อตสกรูนะครับ นิดหน่อยแล้วก็ไม่รวม ชุด แบตที่เป็น power box นะครับอันนั้นประมาณ หมื่นห้าพัน ชุดนั้นจะมีแบตลิเธียม สองร้อยแปดสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์แปลงจากสองแปลงจาก สิบสอง โวลต์ เป็น สองร้อยยี่สิบ อันนั้นจะประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ไม่รวมค่าแรงนะครับ ประมาณนี้ครับ